เจอทีไรเราก็จิ้นเขาตลอดแล้วยิ่งเขา เวลาพ่อแง่แม่งอนน่ะแล้วเวลากลับมาคืนดีกันจิ้นกันน่ะแฟนคลับก็จะยิ่งอินยิ่งจิ้นกับคู่เขาเรารู้สึกว่าแฟนต่างคนต่างหนุนซึ่งกันและกัน
อืม
เป็นไรลูกวันนี้อิงฟ้าไม่มาอิงไหล่พี่แทนได้ไหม
แต่คู่เขาแบบว่ามีอะไรให้ติดตามเนอะเหมือนแบบละครอะตบตีกันบ้างตบจูบแล้วก็รักกันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกสีสัน
จริง แล้วไม่มี เขาเป็นคู่สร้างคู่สมเวลาขึ้นงานด้วยกันเขาก็จะหนุนกัน
อืมอ่ะโอเคมา
มีคนตอบชาลอตด้วยชาลอตตอบว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ช่วงนี้ทำแบรนด์ของตัวเองอยู่ด้วยค่ะ จริงๆเขารวยอยู่แล้วแหละ
อ่า
แต่ว่าเพิ่งแบบเห็นในข่าว
เปิดตัวแฟน
ใช่แล้วแฟนพี่เขาก็มีธุรกิจก็คิดว่าจะช่วยแบบส่งเสริมกันในด้านนี้ได้
อืม อืม
ให้คำปรึกษานู่นนี่นั่นให้แบบว่ายิ่งยิ่งขึ้นไป จริง ๆ หนูว่าราศีแดงในช่วงนี้พาแฟนแพนฟา
แฟน
อะไร
แฟน
พารวย
แฟนพารวย
แฟนพารวย
ไม่เป็นไร
แฟนพารวยขึ้นรวยขึ้นสำหรับหนูก็เป็นพี่พิมพ์ค่ะ
เออ พี่พิมพ์นะโอเคครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
สมิธค่ะสมิธตอบว่า